ทุกที่มีมาริโอ้ตัวจริงหล่อมาก วาสนาแม่สาวจันจิ เจอง่ายไม่แพ้ณเดชน์ที่ใครหลายคนได้เห็นแล้วต่างลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อมาก แต้มบุญในปีนี้หมดแล้ว เจอตามสถานที่ต่างๆเข้าถึงง่าย friendly เอาใจใส่เป็นห่วงแฟนคลับอยู่เสมอ
กินอะไรกันยังอ่ะ ยังรอพี่โอเลี้ยง อันนี้พูดจริง
เป็นถึงซุปตาเบอร์ต้นๆขนาดนี้ แต่สามารถเจอได้ตามท้องถนนทั่วไป เพราะว่าหนุ่มมาริโอเป็นคนที่ชอบขับรถคลาสสิก ที่เวลาใครได้เห็นรถคลาสสิกแล้วต้องนึกถึงมาริโอก่อนตลอด ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรที่เห็นมาแต่ไกลก็ยังจำได้ เพราะว่าออร่าความหล่อของหนุ่มมาริโอนั้นกระจาย แม้แต่ในปั๊มน้ำมันก็เจอพี่โอมาแล้วไม่ว่าจะมองมุมไหนทุก สามร้อยหกสิบ องศาก็หล่อทุกองศากองสดแฟนคลับก็รอด ไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปหรือจะแคปจังหวะไหนกองก็ยังรักพี่โออยู่เสมอ นี่สินะเขาถึงเรียกว่าลูกรักตากล้อง
ให้มันเป็นใจได้เป็นแหงแต่แต่ น้องกอยมองแลพอแล
รอยยิ้มมีเสน่ห์เกินต้าน ใครเห็นเป็นต้องมอง หล่อขนาดนี้ ใครกันนะที่บอกว่ามาริโอไม่หล่อเอาปากกามาวง
ตัวจริงหล่อมากเลยไม่เห็นเหมือนในข่าวเลย จริง ๆ โอ้
ซึ่งก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์ภาพของหนุ่มมาริโอพร้อมกับข้อความแซะด้วยว่าไม่หล่อ จนหนุ่มมาริโอก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าคนว่าเราไม่หล่อก็มี เขาแค่ไม่ชอบแนวนี้เฉยๆ ผมก็เฉยๆ คนเราชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบไทยเข้ม บางคนชอบฝรั่ง แต่ถ้าในหมู่บ้านผมผมก็หล่อที่สุด แต่ถ้าออกจากหมู่บ้านก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยมีผู้ชาย แถวหมู่บ้านเราเราก็ฮอตมากนะเธอ
ผมก็เฉยๆเพราะว่าคนเราบางทีเขาก็มีหลากหลายความคิดอ่ะ
เรียกได้ว่าตั้งแต่เข้าวงการจนถึงปัจจุบันที่ความหล่อไม่เคยลดลงแม้แต่น้อย ตั้งแต่เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักจนมาถึงตอนนี้หน้าก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แถมยังเพิ่มความล่ำบึก สมแล้วที่เป็นซุปตาเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ขนาดณเดชน์ก็ยังขอแอบเมาส์ยาย่าตอนที่ชมมาริโอว่าไม่เคยมองหน้าผู้ชายคนไหนหล่อขนาดนี้มาก่อน หล่อแบบ beyond ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นแล้วถึงกับเอ็นดูหนักมาก
โอ้นี่คือแบบแฟนผมแบบแฟนบอกที่รักไม่เคยมองหน้าผู้ชายคนไหนแล้วแบบหลงแล้วแบบรู้สึกว่าเขาหล่อขนาดนี้มาก่อนเลยอ่าแล้วเขาก็บอกว่าใช่ใช่เธอหล่อใช่แต่ว่าพี่โอคือแบบ beyond อ่ะเออเขาใช้คำว่า beyond คือแบบ
จริงจริงๆก็ขอยืนยันคำเดิมค่ะว่าณตอนที่ถ่ายละครเรื่องนั้นน่ะรู้สึกว่าพี่โอ๊ตหล่อมากๆจริงๆค่ะ อันนี้พูดจากใจ
และความหล่อเป็นเหตุสังเกตได้ จนทำเอาหนุ่มมาริโอต้องออกมาขอบคุณยาย่า งานนี้พระเอกหนุ่มก็ชมกลับไปว่าเขาเป็นคนน่ารักมากๆ เขาชมอยู่แล้ว รักทั้งยาย่าทั้งณเดชน์ด้วย ไม่ค่อยชมกันต่อหน้า ไม่ได้เขินอะไร เป็นพี่น้องที่ร่วมงานกัน พ้องก็บอกได้ว่าอย่าไปคิดมากเลย หลอกกันคนละแบบ น้องทั้งสองคนเป็นคนน่ารักด้วย ขอบคุณยาย่าที่อวยพี่สุดๆ เดี๋ยวหาโอกาสไปขอโทษณเดชน์เอง และที่มาของชื่อมาริโอที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนว่าชื่อณัฐวุฒิซึ่งเป็นชื่อที่คุณแม่ตั้งให้ตอนที่จะเข้าโรงเรียน และตอนที่ได้เกิดมาพ่อก็ตั้งชื่อว่ามาริโอเนี่ยแหละ แต่ว่าตอนเข้าโรงเรียนไม่อยากให้มีชื่อไทย แม่ก็เลยตั้งชื่อว่าณัฐวุฒิแต่ไม่มีใครเรียกชื่อนี้เลย ส่วนสาเหตุที่เล่าในรายการเขาถามเรื่องชื่อเก่าว่าจริงๆแล้วมีชื่อไทยนะ เลยตอบชื่อนี้ใช้ในการเข้าเรียน แต่พอเข้าก็เลิกกฎนี้ไปแล้วก็เลยกลับมาใช้มาริโอเหมือนเดิม ชื่อณัฐวุฒิก็เลยไม่ได้เกิดมา แม่ก็ไม่เคยเรียกชื่อนี้ ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้ชื่อนี้เลย นอกจากความหล่อและ friendly กับแฟนคลับแล้ว เรื่องราวความรักกับสาวจันจิก็ไม่มีแผ่ว แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ออกสื่อ แต่ความรักก็นานถึง สิบ ปี ความรักก็ยังหวานฉ่ำเหมือนเช่นเคย เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมานาน ตั้งแต่วันแรกวินาทีที่ฝ่ายชายโทรหาสาวจันจิ จนเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ก็คือคุยกันไปเรื่อยๆ ก็สักพักหนึ่งรู้สึกตื่นเต้นเซอร์ไพรส์ตลอด แม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้วต่างคนต่างโสดกันหมดในช่วงเวลานั้น ฝ่ายชายก็ขอเป็นแฟนก่อน คุยกันสักพักหนึ่งก่อนตกลงเป็นแฟนกันประมาณ หกเจ็ด เดือนถึงจะเป็นได้ โดยจันจิก็เมาส์มาริโอว่ามาริโอนั้นไม่ใช่คนที่เปิดใจให้ใครนาน เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ถึงแม้ว่าเขาจะดังมากๆ แต่ก็ติดดินมากเช่นกัน และก็ไม่เคยทำให้เธอนั้นรู้สึกว่าตัวเล็กลง ค่อยๆทำงานกันไปเรื่อยๆ เขาให้เกียรติเราเสมอ การใช้ชีวิตก็ง่ายๆ มันไปด้วยกันได้นั่นเอง และทุกครั้งที่หลายคนได้เห็นคลิปที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ก็แอบตัวม้วนเขินแทนทุกครั้ง เวลาที่ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งสองคน แม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนที่ปิดบังเรื่องของคนรัก แต่พระเอกหนุ่มมาริโอก็กลับพูดถึงเรื่องราวความรักน้อยมากๆ แต่ทั้งคู่ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะพอสมควร ขณะที่ฝ่ายชายยังเอ่ยปากบอกด้วยว่า อะไรในตัวจันจิที่ทำให้เขามีความสุขนั้น ก็เป็นเพราะว่าความง่ายๆ สบายๆ เป็นคนที่คอยห่วงเราตลอด ถ้าเราไม่ค่อยสบาย เขาก็จะมาดูแล ส่วนเรื่องงานแต่งที่หลายคนอยากจะเห็น หนุ่มมาริโอก็ได้เผยเรื่องนี้ว่า ไม่ได้รีบร้อนต้องแต่งตอนนี้ก็ค่อยๆไป สร้างเนื้อสร้างตัวกันไป แค่ตอนนี้เราทั้งคู่ยังไม่รีบแต่ง